สวัสดีค่ะ ดิฉันเรวดีสุขมั่นหรือน้องบีม Smart Marketing จังหวัดตราด จังหวัดที่อุดมไปด้วยความสมบูรณ์ประกอบด้วย 3 น้ำกันนะคะ ก็คือ 1 น้ำเค็ม 2 น้ำก่อย 3 น้ำจืดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บีมจะพาทุกท่านไปที่ชุมชนที่มีความเป็นวิถีชีวิตที่อุดมไปด้วยความสมบูรณ์ค่ะ นั่นก็คือ วิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยแร้งตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดเลยค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าจังหวัดตราดเนี่ยมีอะไรดีบ้างในวิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยแร้งเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นบีมจะขอแนะนำพี่จิมวิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยแร้งจังหวัดตราดนะคะ สวัสดีค่ะพี่จิมและสวัสดีค่ะพี่ๆทุกๆท่านค่ะ โหพี่ทำอะไรกันอยู่คะ
ก็กำลังทำน้ำพริกเผาสับปะรดอยู่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะสับปะรดตราดสีทองค่ะ
ใช่ใช่ค่ะสับปะรดตราดสีทองค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมถึงเอาสับปะรดตราดสีทองมาทำเป็นน้ำพริกเผาอะคะ
คือสมัยก่อนสับปะรดตราดสีทองเราอ่ะมันราคามันตกต่ำเนาะในกลุ่มก็คิดกันว่าเอามาทำอะไรเนี่ยนั้นให้แปรรูปเนาะเผื่อจะได้มีผลิตภัณฑ์ที่ว่าทางเกษตรกรรมได้อีกก็พอดีวิทยาลัยชุมชนเข้ามาเนาะมาสอนเราเนาะเรื่องการทำน้ำพริกเผาเนาะเราก็ได้ร่วมกับวิทยาลัยชุมชนเนาะเอามาทำน้ำพริกเผาสับปะรดตราดสีทองเนี่ยเพราะว่าสับปะรดของเราจะขึ้นทะเบียน
ค่ะ
GI เนาะได้ GI ด้วยนะคะแล้วเพราะว่าผลสับปะรดของเรามันจะหวานกรอบเนาะไม่เหมือนสับปะรดทั่วไปเนาะหวานกรอบในพื้นที่เรามันที่ลาดเชิงเขาเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มาทำน้ำพริกเผาคือพอมาทำพริกเผาแล้วมันจะอร่อยนะคะแล้วไอ้กว่าจะได้มาเป็นสูตรที่ว่าเราคิดค้นกันมาเนาะ
ค่ะ
แรกๆก็ปรับสูตรเดือนละ1ครั้งนะคะ1ครั้งก็ปรับสูตรกันมาเรื่อยๆก็วิทยาลัยชุมชนเนาะก็ทำถึง7ครั้งที่จะได้สูตรที่ว่าคงที่จนปัจจุบันนี้นะคะที่เราได้สับปะรดสูตรนี้ที่ว่าอร่อยมากนะคะ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
น้ำพริกเผาสับปะรดเราก็สามารถเอาไปทำไปทานได้เยอะแยะมากมายหลายอย่างนะคะคือทำกระปุกหนึ่งครั้งหนึ่งทำได้หลายอย่างเนาะอย่างเช่นเราเอาไปทาขนมปังเนาะทานกับกาแฟร้อนๆช่วงเช้านะคะตอนเช้าอร่อยมากแล้วก็สามารถเอาไปผัดกับหอยลายเนาะแล้วก็ปลาราดพริก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินกับสลัดผักเนาะทุกอย่างเนาะทำได้หลายประเภทนะคะคือหนึ่งกระปุกนะคะทำได้หลายอย่างก็เราก็คิดกันมาเนาะแล้วสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
เราก็ได้มาตรฐานคิวนะคะก็ตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องโภชนาการอยู่นะคะเก็บสามารถกักเก็บได้ถ้าเราไม่เปิดกระปุกปีหนึ่ง
ค่ะ ได้
ที่รสชาติยังคงที่
โอ้โฮนาน นานมากค่ะ
ค่ะนานค่ะและถ้าเราเปิดปุ๊บ เปิดกระปุกปุ๊บเราใส่ตู้เย็นเนาะ
ค่ะ
จะอยู่ประมาณ6เดือนนะคะ
โอ้โฮ
ค่ะคือมันจะไม่เสียสมดุลทางอาหารนะคะคือกินได้
โอเค ค่ะโอเค อืม รสชาติหวานนิดหนึ่งเปรี้ยวหน่อยๆเผ็ดกำลังดีเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเดือนหนึ่งอะค่ะพี่จิ๋มขายได้ประมาณกี่กระปุกคะ
ช่วงนี้เนาะสถานการณ์โควิดเนาะก็ตอนนี้ก็ลดเหลือเนาะ100กระปุกก็ถึง200กระปุกต่อเดือนนะคะ
ค่ะก็เนี่ยค่ะบีมได้นำแผนธุรกิจอะค่ะไปทำการบ้านมาทางพี่ปตทและก็บีมนะคะได้ปรับเปลี่ยน200กรัมเป็น100กรัมนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็แล้วก็ปรับเปลี่ยนโลโก้ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น
ค่ะค่ะ
ค่ะก็เลยแบบว่าทางพี่จิ๋มจะโอเคไหมคะถ้าทางกลุ่มของบีมแล้วก็ทางปตทค่ะไปทำให้ค่ะ
ก็ดีเลยค่ะน้องบีมเพราะว่าทางเราทางกลุ่มของเราก็ต้องการให้ปรับขนาดลงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ต้องการที่ว่ากระปุกเล็กๆอะไรขึ้นมาแล้วเพราะว่าบางทีเขาทานไม่หมด
อืม ค่ะ แล้วตอนเนี้ยค่ะมีช่องทางการขายออนไลน์บ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะเพราะทางกลุ่มเรายังไม่มีความรู้เรื่องเนาะไอ้ที่ว่าทำออนไลน์หรือตั้งเพจอะไรพวกนี้ค่ะค่ะค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ ได้ ค่ะอย่างงั้นในฐานะของทางปตทและบีมนะคะจะช่วยอย่างเต็มที่เลยก็จะทำให้ชุมชนน่ะค่ะมีความยั่งยืนมากขึ้นนะคะยังไงวันนี้บีมก็ขอบคุณพี่จิมและพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะและเดี๋ยวยังไงพวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะช่วยเหลือกันตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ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  ขอบคุณค่ะ
สำหรับการพัฒนาสินค้าชุมชนของทีม Smart Marketing ยังมีการเข้าไปพัฒนาสินค้าชุมชนมากกว่าทุกภาคกว่า 250 สินค้าทั่วประเทศ เช่น ผ้าทอมือลายขิดลายโบราณอันดับหนึ่งของอำนาจเจริญ น้ำบาดาลจากเมืองบาดาลนครนายก และผ้าทอมือซาวหลวงจากจังหวัดน่านเลยค่ะ สุดท้ายบีมก็ขอขอบคุณทางปตท. ที่ทำให้บีมและเพื่อนๆได้มีช่องทางในการต่อยอดในอนาคต ดิฉันนางสาวเรวดีสุขมั่น Smart Marketing จังหวัดตราด ขอขอบคุณค่ะ